สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับออกแบบกราฟิกง่ายๆ ใช้คำสั่ง Zigzag ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่พี่ทำเอาไว้ใช้แค่คำสั่ง Zigzag เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มที่การสร้างวงกลมนะครับ มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสร้างวงกลมที่500 คูณ 500 พิกเซลนะครับแล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ ตรงเส้นนะครับ พี่จะเลือกพื้นเป็นสีแดงแล้วก็เส้นสีขาวนะครับ เส้นก็ประมาณสัก1 point นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform นะครับ มาเลือกคำว่า Zigzag นะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ พี่จะเพิ่มค่าไปที่ 85 นะครับ ก็คือความลึก ของมุมต่างๆนะครับ ตรงนี้พี่จะเพิ่มเป็น 85 นะครับ แล้วถ้าจำนวนหยักนะครับ จำนวนหยักตรงนี้พี่จะใส่ค่าไปที่ 30 ติ๊ก คำว่า point นี่เลือก corner นะครับ ลองดู นี่คือจำนวนหยักของมันนะครับ แล้วก็เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ พี่ก็คลิกโอเคออกมาครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Effect อีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกคำว่า Distort and Transform นะครับ มาที่คำว่า Zigzag ติ๊ก Preview ตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะเลือกป้อนค่าที่ 7 เราจะเลื่อนดูเลยก็ได้นะครับเลือกลองเลื่อนดูก่อนว่ามันจะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เลื่อนจนสุด เลื่อนจนสุดตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เนี่ยครับ ก็เลือกปรับเลือกดูเอาที่เราพอใจนะครับ แต่สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะป้อนค่าตรงนี้เป็น17นะครับ 17 แล้วก็ตรงนี้เป็น 4 แบบนี้ ก็จะได้งานลักษณะที่เป็นลักษณะแบบนี้ ได้อย่างนี้แล้วพี่ก็คลิกโอเคออกมานะครับ เนี่ยครับ ออกแบบกราฟิกได้ง่ายใช้คำสั่ง Zigzag ด้วย Adobe Illustrator นะครับ ก็ลองไปฝึกลองไปทำกันดูกับวัตถุชนิดรูปทรงต่างๆนะครับ วัตถุรูปทรงต่างๆ แล้วก็ใช้คำสั่ง Zigzag นี่แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ